ทไวท์ใช่ทไวท์ทไวท์ก็เคยดูดูสดแล้ว งานนั้นแหละไปดูทไวท์
อืม
然后
เรดเวลเวท
Twice 是 Twice，
นี่
ใช่
然后
เลเวลเวทมีนชอบเลเวลเวท
อามีนใช่มีนชอบเรดเวลเวทใช่ใช่ใช่
朱一龙的剧，
นี่เขาบอกชอบ
朱一龙
พี่เลกับพี่คริสแล้วอย่างบูบินลูกเห็นไหม
，OK，特歪。
นี่จาก sport car สู่วงการบอยแบนด์เกาหลี
เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าต้องต้องต้องดูนักแสดงชื่อจีนชื่อ朱一龙
ชูอีหลง
หน้าเหมือนหน้าเหมือนหลี่ไหไห่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชื่อ朱一龙
น่ามารีไฮไฮ
嗯
จูอีหลง
แล้วเปิดให้ดูเลย
嗯
ลอง search ดูพี่เชน
啊，OK，我们现在来找一下这个朱一龙长什么样子。
แต่ตอนนี้แบบถ้าถ้าเป็นประเทศจีนประเทศจีนตอนนี้ดู
朱一朱一，不太记得
จีน ประประเทศประเทศจีนชอบเขาชื่ออะไรนะรุ่นเดียวอายุรุ่นเดียวผมเลยเกิดปีเก้าแปดชุยคุน
ใช่ชวีคุณ
啊，
ชื่อชุยคุน
崔
ชวนชวนชุยคุน
ชวีคุณ ใช่ ใช่ชวีคุณ
ชวนชุยคุน
蔡徐坤
ใช่对
啊，蔡徐坤
เพลงเพลงเขาจะแบบตื้อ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 
有吗？蔡蔡志蔡志坤
I come from China อะไรนะ
就是跟跟他年龄差不多大的。
ใช่ไหมว่า YouTube ค้างอะพี่
จริงเหรอเน็ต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 ค้าง
อันนี้ค้างโอเคได้ดีละดีละ
蔡什么坤来着？
เห็นไหมฉันหายฉันหาย
蔡徐坤啊，蔡徐坤，
ใช่ฉีคุณ
ใช่
嗯，蔡徐坤，
เขาจะมีชื่ออะไรนะที่แบบผมเคยดูละครเขาอย่างหยาง
杨洋，
อย่างหยาง
嗯，还有一个叫杨
ที่จีน
เน็ตบงตัวนี้เน็ตบง
洋的吗？เน็ตบง
นะฮะ เน็ตบ้านพี่เซหลุดเหรอ
ตอนนี้ทุกเครื่องจาก Wi-Fi อยู่
อยากจะ search 朱一龙，朱 search ไม่ได้แล้วอบ
ใช่
search เลย
เนี่ยเครื่องนี้กับเครื่องนี้
แต่นี่โอเคอยู่นะ
อันนี้เน็ต
ตอนนี้โอเค
เน็ตบ้านอันนี้เน็ตอะไร
อืมอันนี้เน็ตธรรมดา สี่จี
อ๋อใช่รู้จักอย่างหยาง
朱一龙对，现在在在找朱一龙的
ใช่ไหม
照片，但是好像现在的因特网，我们的网
สองเครื่องไม่ใช่
เครื่อง
ตื้อตื้อตื้อ
网
นี้ใช้เน็ตบ้านนี้เน็ตบ้านอันนี้เน็ตมือเน็ตมือถือ
ตื้อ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 
网络不是很好。
อันนี้ค้างไปแล้วครับ YouTube ครับ
赵丽颖、张艺兴、
ทำ YouTube ให้มันเป็น cellular ได้ไหม
เอ๊ะเป็น cellular เหรอ
王俊凯，
อ่า
ให้เป็นเน็ตมือถือ
ใช่
ไหนมือถือ
ปิดต้องปิด Wi-Fi ก่อนไหมได้ไหมพี่
เอามาอันนี้มาไม่น่าจะตัวรับสัญญาณมัน
开始吃
โอ้
爆米花，那个手不要被划了就可以了。
เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน มอคคอนนะฮะ
易烊千玺、华晨宇，哇，这么多。
เขาบอกแบ็คพิงจะ comeback เดือนหน้าแล้วเหรอฮะมีเพลงใหม่เหรอจะ
จริงเหรอ
comeback comeback คือมีเพลงใหม่นะฮะเผื่อคนไทยไม่เข้าใจ
เดี๋ยวจะ comeback ไหม
แล้วผมก็จะ comeback ไม่
เออ
comeback คือมีเพลงใหม่ใช่ไหม
Come back。
ทุกคนผมแต่งเพลงใหม่แล้วนะแต่งกับ
เห็นไหม ปิดเปิดยังรีเลย
รีไปแล้ว
ค้างมาแล้วครับ YouTube ยังค้างอยู่เลย
现在现在油油管那边比较卡，全部卡住了。
ต้องปิดก่อนไหม
那我们这里比较好，也大家没有卡对吗？油管那边全部卡住，都不能都不能播了。
อ๋อเดี๋ยวอันนี้มันปิด Wi-Fi ได้ป่ะ อันนี้มันมีในอินเทอร์เน็ตไหมพี่ iPad อะค้างไปแล้ว YouTube YouTube ค้างไปแล้ว
YouTube YouTube 那边太卡了。
นี่คือป๊อปคอร์นมีป๊อปคอร์นไหมฮะ
嗯，吃爆米花吗？我现在在看，我现在在看他这个写真，比大家先一步看一下，给大家帮大家看，帮
ฮะ
คิดถึงบ้านเปิดยัง
大家审核。
กี้
หายไปแล้วฮะ
爆米花有四个口味，爆米花有ไม่ใช่พพพพพมีสี่รสชาติใช่ไหม
อ่ะฮะ
มีรสชาติอะไรบ้างบอกบอกได้ไหม
บอกได้
มีอะไรบ้างรสชาติอะไรบ้าง四个口味的爆米花有
เนี่ยต้องให้พี่เชนแนะนำนี่คาราเมล
อันที่หนึ่ง 第一
แป๊บนึงนะ
อ๋อคาราเมลคาราเมลภาษาจีนเรียกว่าอะไรวะคาราเมล
อ่า ลาจีน
对对
ลาจีนแล้วพี่ไม่รู้คือพวกผมก็ไม่รู้แล้วนะได้ไหมฮะ
焦糖口味，对，第一个是卡拉梅尔的焦糖口味，然后
ตอนนี้ YouTube ตัดไปแล้วนะครับทุกคน
จริงเหรอ
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะ
现在油管关了，已经，因为不能播了，好像网络有问题。
ตื้อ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 อ่าทุกคนมันค้างไปแล้วนะจ๊ะ
ข้ามไปแล้ว
อืมค้างไปแล้วจบไปแล้ว
อินเทอร์เน็ตไม่ได้อินเทอร์เน็ตบ้านไม่มี
เอาไม่ได้ มันต้องจบแล้วอืมโอเคมีคาราเมล
มาแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บ
找不到了照片，
เนี่ยได้แล้วได้แล้วใช่ไหม
那个网网站网络好像有问题，谷歌打不开。
ยังนะพี่ของผมยังเลย
ใช่มาแล้วเชื่อมต่อแล้ว
ปึ๊บ
แอบถามว่าถามว่าแฟนมีเข้ามาไหม
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
ถามที่ว่าถ้ามีแฟนมีเข้ามาไหม
ได้
อืม
ถามว่าถ้ามีจัด fan meeting
ว่า
中国粉丝中国มามาจะ
อืมมาไหม
มาไทยกว่าไหม
มาไหมฮะ
呃呃，他说如果我们开剧的那个电视剧的粉丝见面会，中国妈妈会来泰国看我吗？
ต้องกดมามาต้องกดซื้อ มาไหมมาประเทศไทยไหม
มันยังค้างอยู่เลยอ่ะ
ใช่มันค้างอยู่มาประเทศไทยไหมฮะถ้ามีแฟนมีตติ้ง
如果有中国呃那个有剧的那个见面会，因为剧已经播出了，然后已经结束了，所以按照常理的话呢，呃，在泰国会举行第一次的，
แต่ว่านี่ยังขึ้นนะครับแชทขึ้นแต่ว่า
啊、呃，原来是你的见面会。
แต่ว่านี่ไม่ขึ้น
เสร็จแล้วมันเสร็จแล้วเสร็จเตรียมเสร็จแล้ว
但是因为国内的疫情的问题，我觉得，嗯，可能要等一段时间。现在现在还出不了国，对吗？大家觉得大概什么时候可以出国啊？
ไม่ขึ้นนะปึ๊บใน YouTube ไม่ขึ้น
现在是五月份嘛，
อ๋อเป็น
比如说七月还是六
เป็นย่อยไปแล้วพี่เชษ
ฮะ
月底还是怎么样？
มันเป็นวิดีโอปกติไปแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไหมฮะ
不知道，不知道，对，所以
大家好
大家都不知道。
我是王明明啊，一百八十二公分，六十三公斤
嗯，
<laughs>
明年，哇，如果明年的话，这个这大家还会来吗？
对ชื่อป๊อปคอร์นนะ很好吃นะ
嗯，
好吃好吃เจ๊ปึ่งบอย
ที่ผมบอก
<laughs> แม่
吃กินไหมใช่ไหม嗯，
ภาษาจีนแต้จิ๋ว
几年后都会 OK，那很好，明年也会，国内好多了。
เจ๊ปึงเจ๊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 อ่ะที่บ้านผมพูดจีนแต้จิ๋วที่บ้านเป็นคนจีนเหมือนกัน
嗯，他的家也是说中文的，但是是潮州话。这个疫情真的不知道什么时候才可以结束，太麻烦了。因为很多计划，无论是泰国的见面会的计划，还是中国的见面会的计划，我嗯，据我所知应该都有计划，但是
ใช่ อ่ะ
都没办法实现。
<laughs>
嗯
ได้แล้ว
อืม
เจ๊ขำอะไรเหรอเริ่มนะครับมี photobook ด้วยนะแม่แม่
嗯，还是大家大家卯足了劲
ไอ้ต้องต้องมาตัดแบทชีต้องมาซื้อที่ไทยไหมฮะใช่ไหม
ไม่หรอกมันต้องมีช่องทางให้เขาซื้อแหละ
อ๋อมีออนไลน์ใช่ไหมสามารถซื้อได้
อืม 卯足了劲来宣传，
อ่ะแต่อันนี้มีขายที่จีนแน่นอนนะฮะ
嗯，
<laughs> อันนี้จะมีขายที่จีน
宣传他的宣传
ไม่ได้แล้ว
อืม
เอาไปบอก
写真集，
ไปบอกลาใน YouTube เอ้ย
นะครับ
ไอ จี
โอเคเราสองทุ่มครึ่งแล้วแหละเดี๋ยวเราจะเคอร์ฟิวนะฮะที่ไทยเคอร์ฟิว
嗯嗯嗯，
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลานตอนต้องหนูต้องลงมาลานนี้
ได้
我们现在已经这里八点半，
ไอจี在哪里啊？
นะครับ
八点半左右了，我们可能今天的要
เย่เย่
要结束了，因为晚上有那个宵禁，所以我们需要嗯回家。
ได้ไหม ยอดนะแม่จีน อันนี้มีเฟอร์รารี่ไหมเฟอร์รารี่
ฟิลเตอร์
法拉利，
ฟารารี่ฟารารี่
ไหนวะ
嗯，
แมวแมวฟารารี่
มี
มีไหมมีไหม
十点钟宵禁，如果我们不回去的话呢，
ไม่ทำไมไม่มีฟิลเตอร์อะ
อ่ะนะ
就要被抓去警察局。
ฟิลเตอร์ไหนอะ
ไม่ใช่พี่เชนพี่เชนต้องกดไลฟ์ก่อนถึงจะใส่ฟิลเตอร์ได้
อ้าวเหรอ
ใช่ ไม่งั้นมันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้
อ่ะมาแล้วฟิลเตอร์ไหนหนูจำได้ใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมมานี่ให้
เล่าไม่เอาออกกล้องนะ
ได้เลย
ตอนนี้ทุกคนอินกับเสียงเราอยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวนะเออ
别熬夜会秃头。现在在弄一个 I G。
จุงอ๋อพี่เชนนี่หว่า
กลับด้านก่อน
อ่ากลับแล้ว
嗯
กล้องหน้าใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค
กลับมาแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ไลฟ์อยู่ใน
嗯，
YouTube นะฮะแล้วก็เปลี่ยนมาไลฟ์ใน ไอ จี ต่อเพราะว่า YouTube ตอนนี้
现在他把那个
ตัดแล้ว
ตัดไปแล้วไม่สามารถถ่ายต่อได้
他把那个I G 打开了，因为那个那个什么
นะฮะ ใช่ ครับผม
油管那边断了。
นี่ก็จะอยู่กับแม่แม่จงกัวนะฮะอันนี้แม่แม่จงกัวนะฮะ
OK，
ได้ครับ
我们差不多，
นี่มันเป็นการคอมาบอกมือ bye bye ล่ะ
เออ拜拜啦，
วันนี้สามทุ่มครึ่งแล้วที่ประเทศไทยสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
差不多
ที่จีนน่าจะประมาณสี่
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
เอาสองทุ่มครึ่งไม่ใช่สามทุ่มสองทุ่มครึ่งแต่ที่จีนน่าจะสามทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหมที่จีนสามทุ่มครึ่งไหมที่จีนเร็วกว่าที่ไทยชั่วโมงหนึ่งนะผมจำไม่ผิด
อืม ที่จีนตอนนี้
เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง
เร็วกว่าชั่วโมงหนึ่ง 在中国已经九点半了，
ใช่น่าจะเป็นสามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ แม่แม่จีนก็
大家
หลับฝันดี หวานอั้นนะฮะ
大家大家也要早点睡了，要晚安了。嗯，
ต้องไปนอนได้แล้วนะครับผม ใช่ส่วนแม่แม่ไทยนะฮะเราก็จะมาบอกมือบ๊ายบายกันครับใครที่
大家等我等我去开抖音吧，我要去
ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับรีบกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวนะฮะ
开抖音。
เดี๋ยวจะเคอร์ฟิวซะก่อนรีบกลับบ้านกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะครับผมก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบการไลฟ์ตั้งแต่ใน
嗯
YouTube มาจนถึง ไอ จี นะครับผมว่าใน
嗯，OK，
ในทั้งทางของทางประเทศจีนด้วยนะครับ
yizhibo 我们可能就要走了，
อีจิปอใช่ ก็ขอบคุณทุกคนอย่างขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
希望以后再跟大家见面。OK，拜拜，
สวัสดีครับสวัสดีครับเจเจียนเจเจียน
拜，再见再见。
บ๊ายบายจ้ะ